ส่วนเรื่องการหารือบนโต๊ะพูดคุยกันระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะการประชุม RBC ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองคือจังหวัดอีสานใต้เนี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชายังไม่นิ่งนะครับนะเพราะว่ากัมพูชาเองเนี่ยยังไม่ได้ส่งแผนปฏิบัติการกลับมายังประเทศไทยเราเลยนะไม่รู้ว่ามีความคืบหน้ายังไงและกัมพูชาก็ขาดความจริงใจในการพูดคุยนะครับตอนนี้กองทัพภาคที่สองส่งเอกสารทวงแผนปฏิบัติงานไปแล้วถึงสี่ครั้งนะครับนะแล้วก็กองทัพภาคที่สองได้รับการติดต่อจากกัมพูชาว่าจะขอหารือกันอีกในคณะเลขานุการในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับคือตอนแรกบอกเราจะไม่คุยแล้วไงใช่ไหมนะเรื่องประชุม RBC ระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ตอนนี้ยังไม่นิ่งนะเพราะว่าฝั่งกัมพูชาบอกว่าขอคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะเป็นระดับกองเลขานุการเดี๋ยวขอคุยกันอีกครั้งในวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะก่อนจะประชุมชุดใหญ่ไงประชุม RBC เนี่ยเดิมคือนะที่มีการกำหนดวันไว้แล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่นิ่งว่าจะเอายังไงกันต่อและเรื่องสำคัญสองข้อนี้ก็เป็นไปตามข้อตกลงการประชุม
ค่ะ
จี บี ซี กำหนดให้มีการหารือหาข้อยุติเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันและไทยเราเองก็พร้อมที่จะพูดคุยถ้าหากว่ากัมพูชาแสดงถึงความจริงใจในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ
แน่นอนค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ